อ่ะ
ค่ะ
เสร็จที่นี่ค่ะแล้วล่าสุดก็เปิดโครงกงโครงการขายบงขายบ้านทำเองอสังหา
วิโปรโมทได้ใช่ไหมคะ
เอาเลยค่ะเต็มที่
ใช่ก็จับพลัดจับผลูค่ะไปไปทำโครงการบ้านค่ะก็เป็นเป็นบ้านวิวเขาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
เออ คือเป็นเจ้าของโครงการเองเลยเหรอพี่โบ
เออเป็นเป็นหุ้นส่วนหลักค่ะคือทำคนเดียวไม่มีมีหุ้นหลายคนเอางี้ไม่ไม่ไม่ได้รวยขนาดนั้น
เออ อ่าอ่าอ่า กี่ยูนิตฮะ
ค่ะเจ็ดสิบค่ะเจ็ดสิบยูนิตค่ะ
โอ้โห หลังละร้อยล้าน
ไม่เป็นแบบว่าบ้านแบบเป็นบ้านแบบหลังละประมาณไม่สองล้านกว่าบาทสามล้านแต่ว่าเป็นบ้าน
เก้าสิบ
อ๋อ
วิวเขาอยู่ที่สระบุรีใช่
ถ้าแต่จริงๆมันเริ่มต้นจากการที่เราตกแต่งภายในใช่ไหม
ใช่ก็เริ่มต้นจากการที่มาเป็นเอ่ออินฟลูเอนเซอร์สายแต่งบ้านค่ะเราก็จะแบบว่ามีทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกการแต่งบ้านสร้างบ้านอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา
เออ เออ เออ
แล้วก็มีรีวิวโครงการบ้านต่างๆด้วยค่ะแล้วทีนี้ก็ จับพลัดจับผลูแบบ เออมันมีจริงๆตอนแรกไม่ได้ตั้งใจทำ
เออ
พอดีว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะธรรมสถานที่โบไปปฏิบัติธรรมอยู่อะค่ะที่ข้างๆอะเขามีเหมือนให้ประมูลประมูลนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เลยมีคนมาชวนว่าเออไปประมูลซื้อขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เลยไปใช่ก็เลยไปซื้อขึ้นมาอย่าง
มาทำหมู่บ้าน
อัน
เออ
เงี้ยค่ะ
ในในส่วนตัวเงินของเราลงทุนไปเท่าไหร่ในส่วนตัวของโบเองที่ลงลงทุน
หลักร้อยล้านแหละเนาะ
ก็เอ้ย ไม่ไม่ไม่แปดแปดหลัก
แปดหลักก็หลักสิบล้านเออ
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่
แต่ว่าตอนนี้เห็นบอกขายจะหมดแล้วอะค่ะพี่โบ
ขายไปประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะแต่จริงๆอะตอนแรกอะคนจองไปเกือบหมดแล้วแต่ว่าช่วงเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องกู้เพราะว่า
อ๋อ เออ อ่า
กู้แบบเขาเรียกว่าอะไร
ธนาคารไม่
กูไม่ผ่าน
กู้ผ่านแต่ว่าจะได้สมมติได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
แล้วคน
ได้ไม่เต็มร้อย
คนที่ซื้อจะต้องมีเงินส่วนต่างที่จะมาจ่ายเองหรือว่า
อ่า อืม
หรือว่าบางช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกเบี้ยสูงค่ะ
อ่าเออเออเออ
ก็เขาอาจจะผ่อนสูงนิดนึงบางคนก็อาจจะไม่ไหวก็เลย
ลอยตัว เออ
ก็เลยก็เลยยังยังยังไม่ได้ปิดโครงการแต่ว่าจริงๆอ่ะคนจองไปแบบก็เกือบหมดแล้วอะค่ะ
เออจริงๆเจอปัญหาอะไรบ้างกับการพอมาเป็นแบบเจ้าของโครงการเองอย่างเงี้ยพี่โบ
เจอปัญหาอะไรบ้างเรียกว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าเนาะก็
อืม
จริงๆปัญหาไม่ไม่สำหรับโบโบรู้สึกว่าไม่ได้ถือว่าเยอะนะคะมันเป็นแค่แบบว่าเรื่องจุกจิกระหว่างทางที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าอ๋ออันนี้เราต้องแก้ปัญหาอย่างนี้อันนี้เราต้องแก้ปัญหาอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าอาจจะเป็นแบบเราได้ทีมงานดีด้วยแล้วก็ห้นส่วนเราก็ดีหุ้นส่วนเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการหมู่บ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า อืมุ
ไม่โกงแน่นอน
แล้ว ใช่ค่ะก็คือก็ก็เลยแบบว่ามันค่อนข้างสบายในในในเรื่องของการดูแลคุณภาพในการก่อสร้างค่ะ
ถ้าอย่างขายบ้านนี้ในส่วนที่เราเป็นคนมีชื่อเสียงมันมีส่วนช่วยไหมอะ
จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในเรื่องของการแต่งบ้าน เพราะว่ามันจะมี
อืม
แฟนๆ
อืม
ที่ติดตามเนี่ยมาซื้อเพราะคลิปเราค่ะ
อ่า
อ๋อ
ใช่เราก็ทำคลิปรีวิวใช่ไหมคะ
มีโฆษณาการขาย
ใช่ <laughs> ก็ก็คือ
tie-in
คือคือใช่ก็ก็คือหมายถึงว่าเขาอาจจะติดตามเราอยู่แล้วแล้วก็อาจจะชอบสไตล์การตกแต่งของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราทำโครงการออกมาเขาก็แบบเหมือนตามมาดูตามมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออ
แสดงว่าเราก็ต้องเอา
เออ
อืม
ประสบการณ์จากการที่เราไปรีวิวมาเพื่อมาอุดรอยรั่วในโครงการเราหมดเลยว่าอันนี้ห้ามมีอันนั้นห้ามทำหรือว่าต้องมียังไงมา
เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นประสบการณ์จากการที่เราได้ทำบ้านเองมากกว่า
อืม
จากการที่ที่ผ่านๆมาเราก็สร้างนู่นสร้างนี่มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำนู่นทำนี้แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็ยังมีข้อผิดพลาดที่เราก็ต้องแก้ค่อยๆแก้ไขเรียนรู้ไปแบบพัฒนามากขึ้นไปอีกอะค่ะอืม
อืม อืมอันนี้คือเรียกว่าเป็นก้าวแรกสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเรา
เต็มตัวละกันอ่ะอันนี้ก็คืออันนี้คือทำแบบว่าเป็นเป็นก้าวแรกในแบบที่เต็มตัวคือคือก่อนหน้านี้มันทำกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็น
อืม เออ เออเออ
มูลค่าโครง
เป็นรูปเป็นร่างมากสุด
มูลค่าโครงการพี่โบทั้งหมดเป็นร้อยล้านเนาะ
อืมประมาณน่าจะร้อยหกสิบล้านค่ะ
อ่ะแล้วในแง่ธุรกิจเราคิดว่ามันหลายคนก็มองว่าเป็นเศรษฐีนีแล้ว
อ๋อ
ไม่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 ค่ะไม่ต้อง inbox มายืมเงินนะคะ
<laughs> ยังไม่ถามเลยเอาแสดง
<laughs> ไม่ต้อง
เออ
ว่ามี
ยังค่ะยังค่ะใช่ค่ะ
เออเออเดี๋ยวคนนึกว่ารวยแล้วทักไปหาใหญ่เลย
โอ้ไม่ต้อง inbox มานะคะเฮ้ยและเร็วแซวแซวเล่นเล่นมุก
มีเหรอมีเหรอ แซวเล่นหรือบอกเตือนไว้ก่อนว่าไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องมายืมเงินนะ
<laughs> เออไม่ก็คือแบบคือเราเราลงทุนเนี่ยเนื่องจากว่าเนี้ยเราไม่ได้กู้ไง
อืม
เราก็ดังนั้นแล้วเนี่ยคือเงินเราเองก็ยังหมุนหมุนอยู่ในโครงการ
เงินสด
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นอืม
เออ ค่ะเออ
เอาแสดงว่าหวั่นใจกลัวคนมายืมเงิน
ไม่ไม่
ถ้ารู้ว่าเราเป็นเศรษฐีนีแล้วหรือว่าไง
<laughs>
ไม่เล่นมุกคือยังไม่ได้เป็นเศรษฐีนีจริงๆกลัวกลัวจะเข้าใจผิดว่าโอ๊ยร่ำรวยอ๋อ
เออ
อ๋อรู้อ๋อไม่ของ
เปล่าเปล่าค่ะเปล่า
อ๋อยังไม่รวยขนาดนั้น
เรียกว่าเป็น
ใช่ก็คือเอาเป็นว่าเรามีมีกินมีใช้โอเคแต่ว่าไม่ได้แบบว่าโอ๊ยร่ำรวยเป็นเศรษฐีนีอะไรขนาดนั้นนะคะ
อันนี้เรียกว่าเป็นอาชีพที่แบบรองรับในอนาคตก็อนาคตไม่ทำงานวงการบันเทิงแล้วจะทำอย่างนี้เป็นเต็มตัวเลย
เออ
เออจริงๆเออใช่ก็คือเส้นทางอาชีพที่จะไปต่อจากเนี้ยก็จะเป็นแนวอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดคือจริงๆก็มีโปรเจกต์ต่อไปที่ที่วางแผนไว้แล้วค่ะ
อืม อ่า เออ
ก็อาจจะฝากติดตาม
เอออ่ะอ่ะถามถามเรื่องคุณสามีหน่อยค่ะจริงไหมคะเขาบอกว่าคุณสามีอยากมีลูกมากแต่พี่โบไม่ยอมมีให้เขาสักทีช็อตเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็
ช็อตแล้ว
<laughs>
ช็อตเลย
ก็เออเขาก็อยากมีแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนเขาก็บอกว่าเออก็ตามใจเราถ้าเราไม่อยากมีก็ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะพูดอยู่เรื่อยๆว่าเขาอยากมี
เออ กรอกหูกรอกหูเรา
ใช่ใช่ค่ะ
มีใจอ่อนนะ
แล้วพอน้ำหยดลงหินทุกวันเรามันเรารู้สึกไงพอเขาพูดเรื่อยๆน้ำหยดลงหิน
ค่ะ
อืม
ตึ้งติ้งไม่อยากมีแต่ว่าก็ได้อยากมี
ใจอ่อนไหมคะ
มันมีบางแวบเหมือนกันนะเออเออหรือว่าเออหรือจะมีดีนะแล้วก็พอไปเห็นลูกเพื่อนเออไม่มีดีกว่า
อืม
ทำไม
เออ
เออ
อ่ะ
มันโอ้โหเลี้ยงเด็กคนนึงเนี่ยมัน
อืม
มันต้องทุ่มเท
เออ
ชีวิตลงไปเลยอะค่ะแล้วก็แล้วก็
อืม
สมัยนี้แบบว่าสภาพแวดใช่สภาพสังคมอะไรอีกก็ก็เลยคิดว่าไม่ไม่มีน่าจะสะดวกกว่า
สภาพสังคมอีกอืม
จริงๆธรรมะมันมีส่วนให้เราคิดว่าเราไม่อยากมีลูกไหมโบ
ค่ะ มีส่วนค่ะมีส่วนเลยแหละว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นเป็นเป็นบ่วงหรือว่าเป็นคนที่จะต้อง
อืม
เป็นห่วง
มาใช่คืออย่างบางทีเนี่ยคนที่มาเกิดเป็นลูกเราอ่ะ
อืม
อาจจะไม่ได้ผูกกันมาด้วยบุญนะอาจจะผูกกันมาด้วยกรรมก็มี
อ่า กลับมาด้วยกรรมอ่า
แล้วกลายเป็นว่ามันต้องมาปะทะอะไรกันอีกเนี่ยถ้าเราตัดได้มันก็จะได้ไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ เออ มีแบบ งัดไม้ตายไหมบอกว่าทำหมันเลยแล้วกันจบ
เคยพูดด้วย
เออ
ใครท
เออ
ให้สามีทำ
โบทำก็ได้ไม่ซีเออเพราะเราไม่อยากมีไงก็ไม่ต้องไปบังคับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเคยไปปรึกษาหมอแล้วไปคุยกับหมอจริงจังเลย
อ๋อ เออ เออ เออเออ ฮะ
หมอไม่อนุญาต
อ้าวทำไมอ่ะ
โบเพิ่งรู้มันเป็นเหมือนเป็นจรรยาบรรณแพทย์อะค่ะว่า
อ๋อ
คือโบโบไม่ได้ถามละเอียดแต่เหมือนประมาณว่าหมอบอกว่าทำให้ไม่ได้เพราะว่าเหมือนเรายังเด็กยังอะไรอย่างเงี้ยเผื่อในอนาคตเราเปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อ๋อ เหมือนแบบไม่ได้มีเหตุเหมาะสมที่จะต้อง
เออใช่ใช่
ทำหมัน
ำอ่ะแต่ถ้าอยู่ดีมาล่ะอยู่ดีถ้าถ้ามาเลย
ค่ะใช่หมอไม่ทำให้ อ๋อถ้ามาเลยก็ต้องดูแล <laughs> ถ้ามาเลยก็แสดงว่าโอคงจะอยากเกิดกับเราจริงๆก็ก็ได้ก็เดี๋ยว
อ่ะแสดงว่าวัน
มี panic ไหม
ดูแล
นี้ก็คือ
พี่โบว่ากลัวแบบว่าสามีเขาจะอยากให้เรามีให้ได้อย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวพอมันจะถึงวัยหนึ่งมันก็มีไม่ได้ไปเองอ่ะก็เขาก็มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
เออ เอาแล้วก็ดึงเวลาไปเรื่อย
ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็มีไม่ได้ไปเอง
อ่ะถ้ามันลื่นล้มอ่ะ
กลัวมันจะเป็นปัญหา
ลื่นล้มเหรอ
ลื่นล้มขึ้นมาปุ๊บอ่ามาเลยลื่นล้ม
ๆเออ เพราะเดี๋ยวนี้บางคนจะสี่สิบห้า
มันจะต้องลื่นล้มยังไงนะ
อ่ะยังไงอ่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้บางดาราบางคนเขาเอาสี่สิบห้าสิบก็ยังมีได้อยู่เลยนะ
ไม่ถ้าเขามาก็จะต้องดูแลอย่างดีค่ะใช่
ก็ยังไม่เปลี่ยนใจว่ายังไม่อยาก
อืมค่ะใช่
โบโบกลัวมันจะเป็นปัญหากันในอนาคตไหมแบบเพราะมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบคนนึงอยากมีคนนึงไม่อยากมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือณตอนนี้มันมันยังไม่มีปัญหาอะไรก็เลยยังยังไม่ทันได้คิดอะค่ะอืม
อ่าเคลียร์ไปทีละจุด
มันก็เป็นไปได้เนาะเช่นแบบเลิกกับเราไปหาผู้หญิงคนอื่น <laughs> เพราะว่าสุดท้ายแล้วอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
อยากมีลูกเออแต่แต่
เออก็ไม่รู้นะเรื่องในอนาคต
แต่เคยคุยกับเขาใช่ไหมว่าเอ้ยความจริงจังที่เขาอยากจะมีมันแค่ไหนหรือแค่แบบอยากมีเพราะอยากจะเติมเต็มอะไรอย่างเงี้ย
อืม เหมือนว่าอยากมีเพราะสัญชาตญาณนะคะ
อ๋อ
สัญชาตญาณ
ว่าแต่งงานแล้วต้องเป็นพ่อ
ใช่สัญชาตญาณมนุษย์ที่แบบว่าเออฉันจะต้องมีทายาทสืบพันธุ์นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะอืมแต่ว่าคือถ้าถามลึกๆพอถามเหตุผลลึกๆอ่ะมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ที่มันเป็นเป็นเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ
อ๋อ เออเออเออ อืม
อ่
เออ
อืม
า
อ่ะแล้วสุดท้ายพี่โบเห็นบอกว่าโดนแฮ็กเฟซ
โอ้ใช่ยังกู้คืนไม่ได้เลย
นานยังฮะ
ข้อมูลแน่นมาก
นี่ประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะโบโดนแฮ็ก Facebook ส่วนตัวแล้วก็ตอนเนี้ย เอ่อคนร้ายเนี่ยเข้าไปสามารถเข้าไปควบคุมเพจ เพจที่มีคนตาม หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน follower ของโบอะค่ะใช่คือคนร้ายอะเข้าไปอยู่ในนั้นแต่
อ๋อ คืออืม
แต่ว่าแอดมินคนอื่นอะยังสามารถใช้งานเพจได้อยู่แต่คนร้ายก็ยังอยู่ในนั้นเออใช่แล้วก็ตอนนี้ก็ดำพยายามดำเนินเรื่องติดต่อกับ
อ่า เข้าไปได้ เออ
Facebook แต่ว่ามัน ช้า
อืม
คือช้าไม่ติดแต่ว่าขอให้ได้คืนนะก็โอเคค่ะ
อืม แล้วตอนนี้คือมันมีความเสียหายไหมว่าเช่นเขาอาจจะทักไป
เขาแบบเออแฮก
เอา
ทำอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ยังไม่ทำอะไรค่ะคือคาดว่าแฮกเกอร์น่าจะเป็นคนต่างชาติก็ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะไปใช้
อ่า อ๋อ
Facebook แบบขอเงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาได้
อืม
Facebook ส่วนตัวแล้วโบอ่ะเขาได้เลยเขายึดไปเลยโบเข้าไม่ได้แล้ว
เออ เออ อ๋อ
ค่ะใช่ก็อันนี้อันนี้ก็ฝากฝากไว้เลยถ้าเกิดว่ามีเอ่อ Facebook ส่วนตัวโบหรือว่าเพจของโบที่เป็นชื่อโบวี่อัฐมาชีวินิชพันธ์ทักไป
อืม ยืมเงินใคร
ยืมเงินชวนบริจาคนี่นั่นนู่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ไม่ใช่เนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่
คือพี่โบได้ไปแจ้งความทางเจ้าหน้าที่ไหมมันสามารถปิดปิดไปก่อนได้หรือยังไงบ้าง
อืม แจ้งความแล้วแต่ว่ามันมันเป็นการแจ้งเพื่อเหมือนไปลงบันทึกประจำวันว่าถ้ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นอะเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนทำนะเพราะว่าเราโดนแฮ็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในส่วนของเทคนิคหลังบ้านอะมันจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่จาก
อ่า เออ เออ
Facebook เท่านั้นแล้วต้องเป็น
อ๋อ
คือคุยต้องเป็น Facebook เมืองนอกด้วย
ต้องส่งเรื่องไปนู่น
ใช่ต้องเป็น Facebook เมืองนอกด้วยค่ะคือเราก็
ตอนนี้คือรอรอกู้คืนอย่างเดียวเหรอะฮะ
รอกู้คืนก็จริงๆเราไม่มีปัญหาเลยขอให้สุดท้ายมันได้ขอให้สุดท้ายมันสามารถเตะคนร้ายออกไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ ยังมีความหวังใช่ไหมพี่โบ
<laughs> อันนี้ก็ตอบไม่ได้เลยอะแต่ว่าก็ยังเข้าใช้งานเพจได้อยู่นะก็เลยเราก็ยังสามารถแบบโพสต์คลิปลูกค้าที่จ้างงานอะไรอย่างเงี้ยยังสามารถทำได้อยู่ค่ะ
เออ อ่า อ๋อ
แล้วแล้ว
เพียงแต่คนร้ายแฝงตัวอยู่ในนั้นค่ะ
อ่า มันมันเครียดหรือนอยอะไรไหมที่แบบมันไม่ใช่เราแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เครียดเครียดมากแล้วก็พยายามพยายามมากที่จะติดต่อเพราะว่า Facebook Thailand ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้
เออ อืม
คือมันต้องเหมือนคุยไปทางเจ้าหน้าที่เทคนิคเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ บริษัทแม่
ใช่ใช่ค่ะหรือใครช่วยได้ช่วย
ทักมาหน่อย เนาะ
inbox ไอ จี มาหน่อย <laughs> ใครช่วยได้ช่วย inbox ไอ จี โบมาหน่อยได้ไหมคะเผื่อจะได้ไวขึ้น
โอเค ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ